วันนี้มีข่าวดาราที่ไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดอีกแล้วนะครับถูกจับได้ตั้งแต่ตอนเช้านะครับก็พื้นที่ของสน.ทองหล่อนะครับตอนที่ ตำรวจได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่แถวแยกชิโนไทยตรงถนนอโศกนะฮะก็พบรถเก๋งคันหนึ่งนะฮะ Honda รุ่น Civic สีขาว แล้วก็ขอตรวจค้นรถคันนี้นะฮะคนขับคนที่อยู่ในรถก็คือคุณไม้กิ่งพโยมอายุ 23 นะฮะ ตำรวจดูแล้วเหมือนท่าทางเหมือนคนเสพยามานะ
อืม
ก็เลยขอตรวจหน่อยขอตรวจปัสสาวะหน่อยนะฮะตรวจปัสสาวะเบื้องต้นด้วยชุดทดสอบ เมทแอมเฟตามีนนะฮะชุดทดสอบสารเมทแอมเฟตามีนก็ทดสอบที่สน.ทองหล่อปรากฏว่าผลเป็นบวก แล้วก็พาไปตรวจอีกทีหนึ่งอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลคลองตันนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏสารเสพติดแอมเฟตามีน ซึ่งเจ้าตัวก็รับสารภาพว่า ก็เสพยาไอซ์มาจริงๆนะครับตำรวจก็แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่1โดยผิดกฎหมายแล้วก็ขับรถในขณะที่มีสารเสพติดประเภทหนึ่งในร่างกายนะครับ หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวนะครับ ไป ส่งศาลอาญากรุงเทพใต้เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับนี่นะฮะ ก็มีการยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกเป็นเวลา 12 วันนะครับ
ครับ
เพราะว่ายังต้องสอบปากคำเจ้าตัวอีกนะครับ ซึ่ง ศาลก็อนุญาตให้ฝากขังแต่หลังจากนั้นนะฮะก็ได้มีการยื่นคำร้องพร้อมกับเงินสด 20,000 บาทเป็นหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวนะครับซึ่งศาลพิเคราะห์จากคำร้องแล้ว ก็อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
อืม
นี่นะฮะคุณไม้กิ่งพโยมนะฮะ ก็ยอมรับว่าตัวเองเสพยาไอซ์มา
ยาไอซ์ มีเรื่องหลอกลวงนะครับเกี่ยวกับการซื้อสินค้าทาง
ครับ
Facebook เพราะว่าวันนี้มีกลุ่มผู้เสียหายไปร้องที่กองปราบนะครับนำโดยคุณณัฐพงษ์แฉ่งใจ ก็ไปพร้อมกับผู้เสียหาย 13 ราย ร้องกับกองปราบบอกว่าต้องการดำเนินคดีกับนางวาสนาโคบายาชิอายุ 29 ปีนะครับในความผิดฐานฉ้อโกงแล้วก็นำหลักฐานการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารรวมมูลค่ากว่า 3 ล้านบาทมามอบให้นะครับ คุณณัฐพงศ์บอกว่าภรรยาติดต่อซื้อนาฬิกายี่ห้อดังแล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนมที่นางวาสนาประกาศขายผ่านทาง Facebook มูลค่า 340,000 บาทนะครับโอนเงินให้บัญชีธนาคารที่ให้ไว้แต่ว่าเป็นชื่อของบุคคลอื่น แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับสินค้าส่วนสาเหตุที่ภรรยาหลงเชื่อเพราะว่าเคยมีข้อมูลว่านางวาสนานั้นเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนที่สนใจซื้อขายสินค้านำเข้าจากต่างประเทศราคาถูก แล้วก็เคยมีข้อมูลอยู่ในเว็บไซต์พันทิป .com ใช้ชื่อว่าแม่ยูอะคือเคยมีประวัติที่ดีมาก่อนนะฮะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย เขาขายสินค้าราคาไม่แพงพวกขนมเครื่องสำอางอะไรต่างๆนะครับแต่พอตอนหลังเนี่ยขายสินค้าที่มีมูลค่าสูงขึ้นเนี่ย
อืม
อันนี้เริ่มมีปัญหาแล้วนะฮะระยะหลังเนี่ยไม่มีการส่งสินค้านะครับแล้วก็พบว่ามีผู้เสียหายอีกหลายสิบรายที่ถูกเธอคนนี้เนี่ยหลอกนะฮะ ติดตามทวงถามหลายครั้งก็บ่ายเบี่ยง ที่สุดแล้วเนี่ยก็ทนไม่ไหวฮะมาแจ้งความเพราะว่าดูแล้วน่าสงสัยเพราะว่ามีการเปิดบัญชีธนาคารไว้หลายบัญชีตอนนี้เท่าที่พบมีอยู่9บัญชี รองรับการโอนเงินชำระค่าสินค้านะครับเชื่อว่าน่าจะทำเป็นขบวนการก็เลยอยากให้ตำรวจนั้นตรวจสอบและดำเนินคดีนะฮะ เนี่ยฮะ
เอาวันนี้นะครับตอนบ่ายท่านผู้ชมครับที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพนะฮะสปสช.เจ้าหน้าที่แล้วก็ลูกจ้างสปสช.100
ครับ
กว่าคนนะครับในนามชมรมรักสปสช.ก็นัดรวมตัวกันนะครับเพื่อมอบดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับคุณหมอวิทิต อรรถเวชกุลนะครับอดีตผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม ในฐานะผู้เป็นแนวร่วมสำคัญในการพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพแล้วก็ร้องเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาและเพลงกำลังใจนะครับ ซึ่งก็บรรยากาศเป็นไปอย่าง เศร้าสร้อยมาก
ครับ
นะครับ ถึงขนาดคุณหมอประทีปธนกิจเจริญรองเลขาธิการสปสช.นั้นร้องไห้เลยนะครับร้องไห้แบบกั้นไม่อยู่เลยนะครับคุณหมอวิทิตซึ่งถูกทางบอร์ดองค์การเภสัชปลดก็บอกว่าวันนี้รู้สึกประทับใจมากเพราะทุกอย่างก็ต้องจบลงไม่วันใดก็วันหนึ่งพวกมารก็เหมือนกับเชื้อโรคเราก็ต้องอยู่กับเชื้อโรคให้ได้ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นบทเรียนเก่าๆที่เกิดซ้ำซากทำให้เสียโอกาสเสียเวลาแต่ว่าอย่างไรก็ตามคนที่ใช้อำนาจด้วยความไม่ยุติธรรมไม่ได้ทำเพื่อความสุขของประชาชนจริงๆในที่สุดก็จะไม่สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนเขาเกิดมาเพื่อล่าก็ต้องล่าเราเกิดมาเป็นเหยื่อหนีไม่รอดก็ต้องเป็นเหยื่อซึ่งอดีตที่ผ่านมามีคนในสปสช.เคยถามผมว่า
ครับ
ระหว่างตามใจผู้มีอำนาจกับอยู่อย่างมีอุดมการณ์แต่ไร้ซึ่งโอกาสผมจะเลือกอะไรผมตอบอย่างไม่ลังเลเลยว่าจะเลือกที่จะอยู่กับทุกคนไม่สนใจเรื่องของการรักษาเก้าอี้นะครับ คุณหมอวิทิตนะครับคนขวานะฮะนี่นะฮะ ก็บอกว่าเรื่องฟ้องร้องหรือไม่นั้นตอนนี้ต้องรอให้ผมเห็นหนังสือมติเลิกจ้างอย่างเป็นทางการก่อนจากนั้นจึงจะพิจารณาแนวทางต่อไปได้ว่าจะทำยังไงส่วนตัวตอนนี้อยากเห็นหนังสือเลิกจ้างมากเพราะอยากจะไปทำอย่างอื่นแล้วเช่นกันนะครับสำหรับคำสัมภาษณ์ผ่านทางรายการโทรทัศน์ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าเหมือนไม่ได้รับความเป็นธรรมนั้นขอเรียนว่าเป็นความรู้สึกของผมเนื่องจากเห็นว่ากระบวนการทุกอย่างมันเร็วมากซึ่งหากกระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นกับกรณีอื่นๆด้วยก็จะดีมากไม่ใช่เกิดขึ้นกับเฉพาะผมคนเดียว
อืม
นะฮะ มันดูแบบรีบมากเลยนะครับนี่ฮะ คุณหมอวิทิต อรรถเวชกุลอดีตผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมนะครับ
ครับ
ซึ่งตั้งแต่ท่านเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการนั้นท่านทำกำไรให้กับองค์การเภสัชซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับมีรายได้เนี่ยปีหนึ่งเป็นหมื่นกว่าล้านแล้วก็มีกำไรเพิ่มขึ้นล่าสุด 20% แม้ว่าทางด้านของ คุณหมอเนี่ยนะครับจะ ให้มีการผลิตยาเองแล้วก็ขายในราคาที่ถูก
ครับ อืมอืม
ครับ
ก็ยังมีกำไรมากขึ้น
อืม
นี่ฮะคงจำได้นะครับว่าคุณหมอเป็นผู้ที่ริเริ่มนะครับยาอะไรก็ตามแต่ที่นำเข้าอย่างเช่นยาไวกล้าเงี้ย
ฮะ อืม
นำเข้าแล้วคุณหมอก็เห็นว่ามันมีตัวยาบางอย่างซึ่งสามารถใช้อะไรสิทธิบัตรเหนือลิขสิทธิ์อะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่า
ไปผลิตเองได้หรือว่าไปสั่งซื้อจากที่อื่นได้ก็สั่งซื้อมามันก็เลยมีอะไรซีเดก้า
อืม อ๋อเออเออ
ใช่ไหมฮะ อย่างคุณหมอทำแบบนี้หลายครั้ง
ครับ
ก็ทำให้คนไทยนั้นมีโอกาสซื้อยาถูกลงฉะนั้นเมื่อคุณหมอไม่อยู่แล้วหลายคนบางคนก็เป็นห่วงว่า โอกาสที่คนไทยจะซื้อยาถูกลงในยุคนี้ขององค์การเภสัชเนี่ยมันจะมีอีกไหมหรือว่าจากนี้ไปจะแพงขึ้น
อืมครับ
อืม
นี่ ก็เพิ่งจะมีมติครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
เอาละเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ